อันนี้เป็นการปลูกพืชในแนวตั้งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ก็คือใช้ท่อ พี วี ซี อันนี้ใช้ท่อ พี วี ซี นะคะ ท่อใหญ่อยู่ข้างนอก แล้วก็ท่อเล็กอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ใส่ดินไว้ตรงกลาง ใส่ดินไว้ตรงกลาง เวลารดน้ำแล้วก็ รดไป ใส่ลงไปในนี้ ตรง ตรงท่อข้างในก็เจาะรูนะคะ ให้น้ำสามารถระบายลงไปสู่ดินได้ เออ เป็นไอเดียที่ดีเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ มีพื้นที่น้อยนะคะ เราสามารถที่จะปลูกผักกินได้นะคะ พวกคอนโดหรือว่า บ้านที่เป็นบ้านในเมืองนะคะ ไอเดียดีค่ะ ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ลองดูนะคะ ประหยัดพื้นที่ดูแลง่าย ส่วนตรงนี้ก็คือปลูกพืชแนวตั้ง แล้วก็เราสามารถที่จะจัดสวนหน้าบ้านของเรานะคะ แทนที่จะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ ก็สามารถจัดสวนให้เป็นไม้ที่ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เป็นพวกผักสวนครัวนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นกระถางเสมอไปนะคะ พวกของใช้เก่าๆที่สามารถใส่ดินได้ อันนี้ก็เป็นรองเท้า รองเท้าบูทที่ไม่ใช้แล้วเขาก็เอามาใส่ดินแล้วก็สามารถที่จะปลูกพืชได้ เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นล้อยางแล้วก็สามารถที่จะใส่ดินปลูก ตัวนี้ก็เป็นตัวกระสอบปุ๋ย ก็ใส่เหมือนกันนะคะ ใส่ท่อไว้ตรงกลางเพื่อที่จะให้ใส่น้ำลงไป แล้วก็เจาะรูตรงท่อด้วยให้น้ำมันสามารถกระจายไปได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวตะกร้าเหลือใช้รองเท้าบูท อันนี้เป็นแปลงผักเล็กๆนะคะ จัดโซนให้เรียบร้อยดูสวย แล้วก็อันนี้ใส่ตะกร้านะคะ ผักในตะกร้า หรือจะจัดอยู่เป็นโซนของตัวที่เป็นแบบแขวนก็ได้ค่ะ ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบที่ใช้แบบแขวนก็คือใช้เป็นโครงเหล็กเอาไว้ แล้วก็แขวนตัวกระถางเอาไว้เพื่อประหยัดพื้นที่ในการปลูก ส่วนอันนี้ก็คือในกระถางเดียวกันเราไม่จำเป็นที่ต้องปลูกพืชชนิดเดียวนะคะ เราสามารถจะปลูกร่วมกันได้ อันนี้ปลูกกัน ก็ปลูกไปสองชนิดอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นการปลูกพืชที่ยกคานขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะ สามารถที่จะดูแลเรื่องวัชพืชง่าย แล้วก็ป้องกันปัญหาเรื่องน้ำท่วม ส่วนอันนี้ก็ปลูกพืชในกระโจมก็คือ ขนาดเล็กไว้กินในครัวเรือนป้องกันตัวแมลงเข้าไปทำลาย แล้วก็สามารถดูแลเรื่องเกี่ยวกับพวกวัชพืชได้ง่าย อันนี้เป็นกระโจมเล็กๆสำหรับทำไว้กินใกล้ๆบ้าน อันนี้เขามีการปลูกผักในมุ้งนะคะ อันนี้เขาปลูกผักอยู่ในมุ้งนะคะ ผักปลอดสารพิษอยู่สบายเลยอยู่ในมุ้ง คนทำไม่รู้สบายหรือเปล่า <laughs> นี่ผักปลอดสารพิษ นี่กำลังเขากำลังพรวนดินอยู่ เพื่อจะปลูกใหม่นะคะ ผักเดี๋ยวนี้หากินยากแล้ว ผักปลอดสารพิษ นี่หลังคาเป็นทรงโดม
ผักที่ปลูกก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะคะ จะได้ ง่ายแก่การกำจัดพวกวัชพืชแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีสาระประโยชน์ดีๆเกี่ยวกับการเกษตรและอื่นๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ
กินได้รับรองสบายใจ